ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่งานของ The Scooter นะครับ
The Scooter Fest นะฮะครั้งที่ 5 นะครับ อันนี้
นี่เป็นการจัดงานครั้งที่
ใช่
5 ของปีนี้นะ
ก็จัดมาแล้ว 5 ครั้งนะฮะก็จัดหลาย ๆ ที่นะก็จะเป็นเชียงใหม่ก็มี
อาจจะมีเชียงใหม่เขาใหญ่แล้วแต่ที่ไหนก็ว่ากันไป
แล้วก็ ก็จะมีเชียงใหม่แล้วก็หลาย ๆ ที่ที่จัดมานะฮะแล้วอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้
ส่วนปีหน้าใครที่ไม่ได้มานะ
ครับ
ดูแล้วไม่ได้มาบรรยากาศสนุกสนานแบบนี้ก็ต้องรอปีหน้าว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับ
ครับ
แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาชม
วันนี้นี่ถือว่าจัดที่กรุงเทพนะฮะข้างๆตึกช้าง แล้วก็ประจวบเหมาะกับอากาศที่ดีด้วยเย็นพอดีเลย
วันนี้อากาศดีอากาศดีใช่
อ่า
แล้วก็
อันนี้ก็มี
สาวกหรือว่าเราพี่น้องชาวสกูตเตอร์นี่ก็
ครับ
ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ
อันนี้หลักๆแล้วคือเป็นของบริษัทลาเบนต้านะเป็นผู้จัดนะ แต่ว่าไม่แบ่งค่ายมากันได้ทุกค่ายเลยที่เป็นสกูตเตอร์นะครับ
มาได้หมด เวสป้าก็มาได้นะ
ครับผม แล้วในงานนี้มีคอนเสิร์ตถึง 3 วงนะฮะก็ที่หลักๆก็จะมี Big Ass กับ Blackhead นะครับที่จะมีคอนเสิร์ตมาวันนี้ แต่ได้มีคน3วง นี่จบไปแล้ว
นะฮะ
1 วงนะ จะเหลืออีก 2 วงแล้ว
อันนี้พี่จักพี่จัก
ครับ แล้วเดี๋ยวบรรยากาศในงานเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ตัวไหนอะ
อันนี้เป็นลูน่าครับ
อะไรนะ
ลูน่าครับ
นี่ใหม่หรือเก่า
เก่าครับ
เก่ากี่ปีแล้วเนี่ย
ผมไม่แน่ใจครับ
เหรอ
ถ่าย
เท่มากเลย
สัมภาษณ์หน่อยก็ได้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไม้ไว้เลยครับ
สวัสดีครับ
นี่คือ มันปีอะไรเนี่ยประมาณ
เป็นลาเมต้าลูน่าต้นต้นอ๋อเจ็ดต้นต้น
ของจริงขึ้นไปลองนั่งได้
197กว่า
7ต้นนี่ก็ต้อง
วันนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้เดินไป
ใช่
50 ปี
เดินไปยังคะ
ต้องมีครับ
นะ
ด้านนี้เดินไปหรือยังเอ่ยเดินไปแล้วถ่ายรูปได้นะคะเพราะว่างานนี้เนี่ย
ครับ สตาร์ทได้สตาร์ทโชว์เสียงหน่อย
ได้ครับ
จะเป็นงานนะคะครั้งที่
ดูหน่อยว่าแบบ
5 ของปีแล้ว ปีนี้ค่ะก็โอ้โห
นี่ทีเดียวติด โอ้โหย
ดำเนินมาถึงปลายปีแล้วเนาะยังไงก็อีกไม่นานปีใหม่แล้วใช่ไหมคะ
กว่าจะได้ขนาดนี้เนาะ
อันนี้จริงๆอันนี้เป็นของรุ่นพี่ครับก็
ปีหน้าเตรียมตัวมางานกันใหม่นะคะ
ครับ
เขาก็ทำเยอะอยู่เพราะว่าอันเนี้ยจริงๆมันจะมีสามเกียร์แต่ว่าเขาไปทำเป็นสี่เกียร์
จัดยิ่งใหญ่จัดเต็มกว่าเดิมด้านพยักหน้ามาแน่นอนนะหนูจำหน้าไว้แล้วนะห้ามเบี้ยวนะ
อ๋อ หายากมากนะ
ครับ
ครับสภาพสวยมาก
ใช่
อันนี้ยัง
ได้ครับอันนี้ก็ลูน่าเหมือนกัน
นี่ก็เหมือนกันแต่นี่สวยกว่านะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
นี้นะ
แล้วแต่
นะ
ชอบอันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นตัวคลาสสิกหมดเลยตัวปีเก่าหมดเลยเนี่ยมาจอดโชว์ในงานนะ
อ่า
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับรถสวยรถสวยเข้าไปดู ลูน่า
ดูหน้าอันนี้ 50 ซีซี
ใช่แล้วค่ะอดใจไว้เลยนะคะอย่างที่บอกไป
นี่ขยับไล่ขึ้นไปนะตัวใหญ่ก็อยู่นู่นครับ
ถ้ามาตั้งแต่ปี 7 กว่าๆนะ7 ต้นๆเนี่ย
เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยมีของรางวัลเกี่ยวกับการนั่ง มาฝากกันด้วยเผื่อพี่ๆจะไม่ต้องนั่งพื้น
มันมีทะเบียนนะ ถ้ามีทะเบียน
50 ซีซี
อาจ
นี่
สมัยนั้นทำทะเบียนได้
จะมีมาแจกแอบกระซิบกระซิบแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปแนะนำกันต่อนะคะกับโซน museum มีข้อ
ใช่ใช่ อันนี้ เก่ากว่าอีก
ตรงนี้เป็นเครื่อง print wristband สำหรับคนที่ลงทะเบียนมานะใครไม่ลงทะเบียนมาก็
เสนอสูงส่งให้คุณส่วนลดกว่า 10,000 บาทด้วย
อ๋อ
รับหน้างาน เนี่ยก็จะมีเครื่องปริ้น
ถ้าลงทะเบียนมาก็มา register ตรงนี้
ใช่เป็น register ตรงนี้
แล้วก็เป็น wristband ออกมาแบบนี้ครับ
สำหรับคนที่ลงทะเบียนมานะ ก็จะได้ wristband นะครับ แล้วก็จะมีของรางวัล ให้จับฉลากด้วย
อ๋อ
แต่ถ้า walk in เข้ามาแล้วมาลงทะเบียนหน้าเนี่ย
ก็ไม่ได้จับฉลาก
ก็ไม่ได้จับฉลากใช่ครับ
อ๋อถ้าลงทะเบียนมานี่ได้จับฉลากดูนี่หน่อยดูนี่นะ
นี่อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าๆนะที่เขาเอามาโชว์
ต้องบอกว่าเขาจัดขึ้นมาเพื่อที่จะแบบปลุกกระแสของสกูตเตอร์นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ขับใน street
ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ก็คือถือว่ามาจอยด้วยกันได้หมด
อยากให้คุณนะครับคุณทำเครื่องกับแลมเบรต้าและแน่นอน
ภาพนี้ก็มี7-8 แสนนะ
นี่มันมีครบหมดเลยนะ
ใช่นี่คือคิวครบหมดเลย
ของครบนะ
อันนี้สภาพเดิมๆแห้งๆเลยนะสีเดิมๆนะ
ใช่ใช่อันนี้คือแบบ ต้องเป็นแบบของเก่าที่แบบผ่านกาลเวลา
นี่ก็คือบรรยากาศของลานจอดรถที่สำหรับ
ใช่แล้วค่ะ ท่านใดนะคะที่ถ่ายรูปบรรยากาศภายในงานแล้วคุณก็สามารถนะคะ
ผู้ที่มาร่วมงาน นะฮะ บรรยากาศภายในงานที่มาจอดเลยสำหรับคนที่มาลงทะเบียนเข้ามา
จะถ่ายแล้วก็โพสต์นะคะ ลง Facebook หรือว่า Instagram ก็ได้ให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยที่มาภายในงาน
นอกจากงานโชว์รถแล้วเนี่ยเขาก็จะมี
ได้เจอ
อะไหล่อุปกรณ์
ตัวจริงเสียงจริง่นะคะของศิลปินทั้ง 8 ท่านและตอนนี้เขาก็อยู่ข้างเวทีกับเราแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญเขาทีละท่านเลยดีกว่ามาแนะนำตัวให้พี่ๆด้านหน้าบอกอุ๊ยเห็นผลงานมานานแล้วแต่ไม่เคยเจอตัวจริงเสียงจริงว่าจะอุ๊ยหล่อขนาดไหน
ที ใช้กับ แลมเบต้ามาขายนะครับ Nexter ก็มานะมีอะไหล่พวกผ้าเบรกนะฮะ รวมถึงแบบ อาหารด้านหลังโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่บรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่า การรวมพลครั้งนี้ของสกูตเตอร์นี่ ดูแบบ
เขาก็แต่ละคนนะครับมากับฉายาของเขาด้วยซึ่งชื่อของเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยเพราะฉะนั้นไปเตรียมพบกับแต่ละท่านกันเลยดีกว่า
คึกคักนะหลังจากที่ไม่มีมานานนะครับ ตอนนี้ก็รวมแบบโอ้โหแบบ นี่ หลายร้อยมากๆ
เริ่มที่ท่านแรกครับคุณติ๊กกี้ว้าวครับผมเรียนเชิญเลยคุณติ๊กกี้ว้าวอยู่
เชิญค่ะ
และอันนี้เป็นพระเอกของงานนี้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แลมเบรต้า 300ตัวนี้เป็นพระเอกของงานจัดมาเพื่อ
เลย
งานนี้จัดมาเพื่อเขาเลย
ใช่ใช่เอาจริงๆก็คือการจัดงานครั้งนี้ก็คือ
ท่านอื่นมาด้วย
ให้เห็น
ให้เห็นอันนี้คือแลมเบรต้า
นะ
X 300 ที่มีจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
จำครับผมอยู่ไหนเอ่
300ซีซีอ่ะ
ใช่
ย
ตัวนี้ X 300 cc
มาเลยค่ะ ขอเชิญเดี๋ยวจ้ำนะคะ
ที่เปิดตัวกันไป นานแล้วของแต่ง
มาเลยค่ะ
อุปกรณ์อะไรเนี่ยมาแล้วผมเห็นแต่งกันเยอะเยอะมากเดี๋ยวมี
มาเลยค่ะ
มันจะมีบูธที่แต่งอยู่เดี๋ยวจะพาไปดู
กับเรานะครับแต่ขอเสียงปรบมือให้
นะครับ
น่าสนใจในตลาดนะเพราะว่า
ใช่ตัวนี้ยังขายอยู่ทำตลาดอยู่เลยตัวนี้
สกูตเตอร์350ก็เยอะ300ก็มีนะ
ครับผมเรียนเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
เอาไว้มาดูนี่หน่อย
คุณ
ไว้มาดูนี่หน่อย
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
มาเลย
และคุณชิแตครับผม
คุยหน่อย
มาเลยค่ะ
นะครับ
เป็นน้ำมันเครื่องค่ะ ยี่ห้อปาเกโลเป็นน้ำมันเครื่องนำเข้าจากอิตาลี
มาเลยค่ะ
100%นำเข้าโดยบริษัทยูโรไบค์อิมพอร์ตมอตลาดไทยแลนด์จำกัดค่ะ
นะครับเอาเลย
วันนี้เอามา
นะครับก็
ด้านนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตส่งไมค์นิดนึงค่ะ
เป็นน้ำมันเครื่องจัดโปรโมชั่นที่นี่ก็คือซื้อ 4 ลิตร
มาคนสุดท้ายแต่ว่าต้องตอบคนแรกนะ
แล้วก็ลด 15% ภายในงานเท่านั้น
แต่ว่าในงานมาไม่ทันมีวันนี้วันเดียวมี
ค่ะเดี๋ยวขอถามนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ซื้อ
ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
ที่ร้านที่จอดแบบมีโปรโมชั่นอะไรไหมครับหลังจากงานนี้มีอะไรไหม
มีเฉพาะภายในงานเท่านั้นค่ะ ก็คือถ้าเกิดที่เหลือเนี่ยต้องไปซื้อจากทาง dealer ของเรา
อ๋อ
ดีใจมากเลยที่ได้เจอพี่ๆนักวาดทุกคนด้วย
เฉพาะภายในงานอย่างเดียวเลยค่ะ
อันนี้ก็คือใช้ตัว B10 40 แล้วก็
ไม่นึกว่าจะเจอ
15 50
ของเราวันนี้เรา
สกูตเตอร์เยอะ
ใช่ไหม
มีทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมี
ขนาดนี้นะคะ
2 ตัว จะมีตัว Multisync MBK
และขอถามอีกนิดนึงได้ไหมทำไมช
แล้วก็ Clifton MBK ค่ะ
ขนาดเนี้ย ตั้งยังไงอะตอน
ครับ
ตัว Madison MBK เนี่ยจะมี
ตั้งอะอยาก รู้ส่วนตัวจริง
2 เบอร์เบอร์ 10 40 กับ 15 50 ค่ะ
อ่าฮะครับ
แล้วตัว Clifton เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นแบบ
วัยเด็กเหรอแสดงว่าตอนนี้ไม่เด็กแล้วเหรอ
พรีเมียมขึ้นมาอีก step หนึ่งอันนี้มันจะเป็นเหมือนรถทั่วไป ใช้ได้ทั้ง
อ๋อ
อันนี้ไม่ทราบแสดงว่าเด็กๆจ้า
Lambretta ก็ตาม Ducati ก็ตามแต่ถ้าอยากได้เป็นสมรรถนะสูง
โอเคขอบคุณท่านแรกนะ
ครับ
ก็
คะเดี๋ยวพี่พูดชื่อพี่อีกนิดนึงได้ไหมเอาให้ทุกคน
ถ้าเป็นสมรรถนะสูงเนี่ยก็จะเป็นตัว Clifton ที่เป็น 10
อ่าฮะอ๋อ
จำเลย
40 ค่ะ
ครับ แล้วก็มี2ตัวนะมี2ตัวและ2เกรด
วันนี้เราเอามา 2 เกรดแล้วก็เกรดละ
ครับ
2 เบอร์
โอเคค่ะสำหรับ
แล้วท่านใคร
ค่ะ
พี่วอเฮนั่นเองนะคะมาไป
สนใจเนี่ยก็ไปซื้อได้ที่
เข้ามาที่ปาเกโล Lubricant Thailand ค่ะสนใจ
ต่อที่ท่านถัดไปเดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่ออะไรครับแล้วก็ชื่อฉายาของคุณด้วยครับ
สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ นี่เอา
นี่ก็เป็น
และรู้สึกไงบ้างครับที่เราได้
ข้างหน้านี่เป็นสกูตเตอร์ของมอสนะฮะแนวแต่งแนวมอสก็เป็นสกูตเตอร์แรมตัวเก่า
คันนี้
นานขนาดนี้
แล้วก็มาแต่งไฟแล้วก็เป็นเวสป้าเนี่ยมาใส่อย่างนี้สไตล์มอส
ถ้าไฟเฟยติดหมดทุกอันแม่งคงแบบสว่างน่าดูนะ ทางนี้เลยพี่โอวนนี่เลย ไม่มีนี่ต่อแต่ปั๊มลมไม่ต่อนะ
งั้นแสดงว่าพี่เขาชอบปลดปล่อยนะพี่เขาบอกว่าเขาอยากระเบิดออกมาอันนี้ไม่ได้เก็บกดอะไรใช่ไหม อันนิดนึงโอเค ขอเสียงตบมือให้กับพี่โดจับนะคะ
ท่านต่อไปแนะนำตัวให้หน่อยนะครับ
อ่ะไปต่อเดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่
นี่ครับ
โอ้มีทั้งแบบ อันนี้ดิ้งนะ นี่มีดิ้งมีโชว์มีคอนเสิร์ตนะครับ
พี่ก็
คอนเสิร์ตนี่มี 3 วงเลยนะ
เป็นคนซื่อๆเนาะบอกตรงๆเลยว่าลองมาหลายชื่อแล้วแต่ชื่อนี้คนจำสุดเพราะมันว่าสุดอย่างนี้หรอ
ครับ หมดไปแล้วหนึ่ง เหลืออีก2 นะครับเหลือคิวของใครต่อไป
ใช่ปะ อ่ะพี่อ่ะสิอ่ะแล้วอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
แบ็คเฮด แล้วก็ บิ๊กแอดโอ้โหแต่ละวงเจ๋งๆทั้งนั้น ก็ต้องบอกว่าใครที่สนใจนะฮะใครที่จะมางาน
นี่
สกูตเตอร์เนี่ยปีนี้ไม่มีแล้วเพราะว่านี่ก็ คือ นี่ก็ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับอากาศกำลังดีๆอย่างนี้ก็รอปีหน้าการรวมพลครั้งใหม่ของเขานะครับปีหน้าก็ต้องแบบ
อันนี้คืออยากมาเจอเพื่อนหรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะ
<laughs> หยอกหยอกหยอกโอเค
ทั่วประเทศทุกหัวเมืองนะครับเขา
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับปีหน้าก็
จะลากไปเรื่อยๆ
มาค่ะเดี๋ยวขอท่านต่อไปค่ะแนะนำตัวดังๆ
ต้องรอนะว่าจะไปจัดที่ไหนนะครับ
ใช่ใช่
นิดนึง
ก็อาจจะต้องแบบเฮ้ย
ครับแนะนำตัวได้เลยครับผม
คืองานอย่างเงี้ย ในต่างประเทศเขาจัด เขาก็รวมพลแบบเนี้ยถ้าใน
ใช่
อ๋อ JPKK ครับวัน
ยุโรปจัดปุ๊บ
ก็
นี้เรามีศิลปินมาเยอะมากเลยรู้สึกไงกับงาน
นักขี่จากประเทศอื่นก็เข้ามา
ใกล้ๆจังหวัดใกล้ๆก็จะเข้ามาร่วมงานกันนะ
ที่ทรงโซเฟียและเลเบรต้าจัดในครั้งนี้ครับ
ก็
อย่างว่า จริงๆนะ ถ้าแบบ
ครับ
อาเซียนเนี่ย
ตัวไหนครับรุ่นไหนครับรุ่นไหน
ถ้ารวมอยู่นะอาเซียนรวมอยู่เนี่ยแรมขายเยอะมากนะ
โอ้ย 300ที่ผมนำเสนอเมื่อสัก
ใช่
มากัน
ครู่ เมื่อกี้ผมนำเสนอแล้วแล้วขับจริงเป็นไงบ้างครับเอาจากเสียงจริงตัวจริงเลย
มานะไปจัด สมมติเราจัดแบบ อีสานก็ต้องแบบชายแดนเลยนะ
โคตรมันนะโคตรมันโอ้โหสุดยอดจริง
หนองคายเนี่ยบุกเข้ามากันได้เยอะ
ก็จะมีเข้ามาอีกนะฮะ
เลย
แต่ว่า
แล้วเลือกสีตัวไหนครับที่เราต้องแบบออกจากร้านเลย
ในประเทศนี้ก็บอกว่าปีหน้าในบ้านเราก็ต้องแบบ
อ๋อ
รอดูนะฮะว่า
โอเคสุดยอดมากเลยโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ปฏิทิน การจัดงานเขาจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ
แล้ว
ไปที่ท่านต่อไปเลยนะครับ
ด้านหน้าเราตรงนี้นะคือก็จะเป็นโซนจอดรถ
แนะนำตัวได้เลยครับ
ของผู้ที่มางานนะฮะ
นี่แรมมีผ้าคาดทุกคันนะ
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น
ค่ะมาม่าครับ 711 ฟังแล้วหิวนะ
ที่นั่งและที่นั่งของผู้ขับขี่มาดื่มมากินมา
หิวจริงๆนะ
drink กันนะสำหรับ
ทำไมถึงชื่อนี้อ่ะทำไมถึงเป็น
นี่
character นี้
มีอาหารมีเครื่องดื่มมีอะไรแล้วก็มีที่นั่งให้นั่งหลังบรรยากาศของในงานนะครับ
ยาวเลยปะ พูดกันให้ปูเสือเลยไหม
ไอ้ผ้านี่มันไม่เหมือนกันนะเฮ้ย
นั่งพูดคุยกันแต่ละกลุ่ม
ดูดิ
สมัยเรียน
มันมีคลับนะนี่คลับหนึ่งนี่คลับหนึ่งเห็นไหมมีหลายคลับนะแต่ว่าเขาก็ทำให้นะ
ใช่ใช่ มีหลายบูธมาก หลากหลายก็เป็นวินเทจทั้งวินเทจทั้งแบบ นี่อันนี้เป็น Lambretta ที่เขามาร่วมงานอีกหนึ่งที่อีก อันนี้แบบแนวแต่งแล้วด้วยนะนี่ดูทั้ง3คันนี่
สำนักแต่งนี่เป็นสำนักแต่ง นะนี่คือแต่งนี่เห็นไหมมีที่แขวนนี่นะ
นะ อันนี้แล้วนี่เรามาเจอของที่นี่นะครับ
ผมเป็กนะครับในวงการเรียกว่าเป็กโซแลมเบรต้าครับก็เป็นสำนักแต่ง ร้านหนึ่งของวงการแลมเบรต้านะครับ แนวที่ผมจะแต่งเนี่ยจะเป็นแนวที่เป็นเขาเรียกว่า modern vintage คือจะไม่ได้เป็นการแต่งแบบพวก
แบบคลาสสิกจ๋าใช่ไหม
สมัยใหม่ แบบพวกที่เอางาน CNC งานอลูมิเนียม หรืองานที่เอาของแต่งรถบิ๊กไบค์มาใส่บนสกูตเตอร์อะแต่งานผมจะ create ไอ้พวกขึ้นรูปโลหะอะไรต่างๆ ที่มีกลิ่นของยุควินเทจยุค 60 ซึ่งพวกนั้นเนี่ยจะมีการขึ้นรูปโลหะที่เป็นท่อบ้าง
เอาเข้ามาใช้ใช่ไหม
เป็นเหล็กแผ่นบ้างอะไรเงี้ยครับ
พวกนั้นจะเป็นงานหล่อนะเราก็ใส่งานหล่อ
ใช่ครับ ใช่ อย่างเช่นอันดับแรกเลยตัว windshield ตัวบังลมเนี่ย ผมก็จะขึ้นรูปมี 2 ชั้นเหมือนพวกรถเวสป้าและเมต้ายุคก่อน
ครับ
ที่มันจะเป็นบังลมที่มี 2 ชั้นแยกกัน
อันนี้ก็คือเอารายละเอียด
ผมก็
detail
เอารายละเอียด
ใกล้ๆเอามาใช้มาปรับให้เป็นเข้ากับของใหม่และรถนะฮะ
ใช่ใช่ ก็จะดูเขาเรียกอะไรอัตลักษณ์ของรถก่อนว่ามันมีเหลี่ยมมีมุมมีโค้งยังไง เราก็มา
มาดีไซน์
เลือกว่าชิ้นงานที่เราจะสร้างดีไซน์ยังไง
ให้เข้ากับตัวรถ
ใช่ มันก็เลยต้องมีแบบโค้งประมาณนี้นะ มุมนี้ซ้อนตรงนี้ ตรงนี้เป็น shape V นะเพราะว่ารถมันมีมุมแหลมเยอะ
นะฮะ มันจะได้ไม่โดดจากตัวรถนะมันจะได้มีเข้ามาใกล้คือ
ใช่ครับใช่
smooth กันกับตัวรถเลย
ใช่ครับ อย่างตะแกรงกันไฟหน้าเนี่ยก็จะขึ้นรูปด้วยสแตนเลสแล้วก็เป็นครีบเป็นใบเชื่อมประกอบกัน
ครับ เพราะว่าด้านหลังตัวรถเขาก็เป็นไฟท้ายก็มีครีบอยู่แล้วมันก็จะไม่หลุดกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ มันก็จะสอดคล้องเขาเรียกมันก็ล้อกันในอัตลักษณ์ของรถ
ครับ
ส่วน rack หน้าเนี่ยก็ทำให้รายการช่องหนึ่งเขา มันจะเขาเรียกอะไรเขาจะออกไปออกทริป แล้วก็
อยากมีวางของถังน้ำมัน
มัน อยาก มีถังน้ำมันเรื่องของเรื่องเขาอยากติดถังน้ำมัน
เหมือนอันนี้ไหมครับ
แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยสามารถถอดประกอบได้ก็เลยดีไซน์ rack ที่สามารถติดแกลลอนน้ำมันได้ แล้วก็ให้มันมีเขาเรียกอะไรอารมณ์ของพวกแลนด์โรเวอร์หรืออะไรเนี้ยก็เลยทำให้คล้ายกันชนหน้าขึ้นมา แล้วก็ติดสปอตไลท์ได้อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่สร้างขึ้นมา ก็แกลลอนก็ถอดได้
แกลลอนนี่เป็นของที่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แกลลอนเนี้ยมันมีขายในสะดวกซื้อใน
ในแอปหนึ่งเราก็ทำขายึดให้กับตัวนี้ได้เลย
เฟซอ่ะ แอปอะไรพวกนี้แหละ ทำขายึดมันใช่ครับ
ครับ
ทำขายึดขึ้นมา แล้วก็จริงๆนะถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการขนแกลลอน ถอดแกลลอนออกก็เป็น
ก็ปลดออก
rack สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระวาง
วางกระเป๋าวางเป้วางอะไรได้ก็ไปได้โอเคครับ
มัดของวางอะไรได้ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น rack หน้า ส่วนด้านหลังเนี่ยผมก็จะมี rack ท้าย Rack ท้ายเนี่ยผมก็จะมี shape ที่มันจะมีความวินเทจหน่อย
มันจะสมัยก่อนมันจะเป็นตะแกรงเหล็กอย่างเงี้ยแหละนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีเส้นตรงเส้นโค้งเอามาผสมผสานกัน โดยอาจจะมีมุม แคบมุมกว้างที่มันเข้ากันกับตัวรถ
ครับ ก็จะมี CNC นี้มาหน่อยมายึดจับนิดนึง
ใช่ครับ แล้วก็พอดีว่าผมต้องเดินทางไกลไปเชียงใหม่ แล้วก็มีครอบครัวมีลูกมีแฟนด้วย ก็เลยสร้างพักเท้าขึ้นมาเพิ่ม พักเท้า
เพราะเท้าเดิมไม่มีใช่ไหม
เดิมมันจะเป็นพักเท้าแบบพับได้
ซอดใช่ไหมซอดแบบตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวดูคันนี้จะมีพักเท้าแบบนี้ บิวมากับรถ
อ๋อนี่มันนั่งวางระยะทาง
ใช่
ยาวๆเนี่ยไม่สบายนะ
ใช่มันเป็นพักเท้าที่เป็นก้านเล็กๆอ่ะ
อันนี้เป็นแบบเป็น floorboard เหมือนฮาร์เลย์ก็คือแบบวางนิ่งๆเลยนะวางยาวๆ
ใช่
คาบไปเลย
ใช่จริง ๆ แล้วแลมเบต้าเกียร์มือยุค 60 70 เนี่ย พักเท้าของมันอ่ะจะยาวจากบังลมไป เพราะฉะนั้นคนซ้อนอ่ะ
จนถึงคีบหลังเลยครับ
ใช่ครับ คนซ้อนจะสบายแต่เพราะยุคใหม่เนี่ยมันไม่มีด้วยเขาเรียกอะไรดีไซน์ของความเป็นสมัยใหม่ ผมก็เลยต้องสร้างพักเท้าที่เป็น floorboard ต่อมา คราวนี้พักเท้าเนี่ยผมก็จะเชื่อมโยงกับเขาเรียกว่า crash bar ก็คือไหนๆสร้างพักเท้าแล้วก็สร้าง crash bar crash bar ก็คือ
ครับ ตัวกันล้ม
โลหะที่สามารถกันล้มด้านข้างของรถได้
การให้มันถลอกนะเวลาเกิดอุบัติเหตุถ้าล้มเมื่อตัวนี้จะช่วยค้ำไว้
ใช่ตัวนี้จะรับก่อน ใช่ ผมก็เลยสร้างให้มันโยงเข้าหากัน แล้วก็เหมือนกับว่าถ่ายเทน้ำหนักทั้งอันเลย เพราะฉะนั้นสัมภาระ
ก็คือมีจุดเชื่อมด้วยหมดเลยก็คือยึดติดหมดเลยครับ
ใช่ครับ ยึดตึงหากันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของล้มหรือว่าขนสัมภาระแข็งแรงมาก
ครับอันนี้ก็คือเมื่อกี้ด้านหน้านะที่เห็นเป็นคีบๆเนี่ยมันก็มาจากเส้นนี้แหละเส้นจากไฟท้ายเนี่ยขึ้นไปอยู่กับด้านหน้าด้วย
อันนี้เป็นสไตล์ ใช่ครับใช่ ถูกครับ นั่นแหละเราก็สร้างมา
ครับอันนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งที่แบบพนักพิงด้านหลังนะอันนี้ก็สบายเลย
อันนี้มีพนักพิงด้านหลัง อันนี้ก็เป็นของสำนักแต่งเพื่อนอีกที่หนึ่งเขาก็จะสร้างเป็น rack แบบพับได้ขึ้นมา มีพนักพิงถอดประกอบได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ก็ยังมีความวินเทจด้วย
อันนี้นั่ งเดินทางนี่คนซ้อนสบายเลยนะ
คนซ้อนสบายใช่ครับ
หลับสบายเลย
ใช่ เพราะว่าบางทีรถเวลาเดินทางบางทีเบรกหรือออกตัวเนี่ย
ครับ
ถ้ามันไม่มีพิงหลังเนี่ยมันก็จะยากหน่อย
นี่ก็อีกแบบหนึ่งนี่เป็นกล่องเลยเก็บสัมภาระนี่การฝนตกได้เลยนี่ล็อกได้ไม่ต้องกลัวหายส่วนใหญ่
โอ้ นี่ติดปี๊บเลย
จะใส่หมวกกันน็อก
ใช่หมวกแพง
หมวกแพงใส่หมวกกันน็อก
หมวกแพงแล้วก็เลยล็อก
ล็อกจบเลย
จบเลย แต่ว่าก็สะดวกในการขนสัมภาระเดินทางได้จริง
ครับ
แต่อันเนี้ย
แล้วนี่ร้านอยู่ไหนเนี่ยถ้าสมมติว่าใครน้องๆหรือใครสนใจจะไปติดต่อไปดูของที่ร้านได้
จริงๆแล้วของผมเนี่ยที่เป็นโชว์รูมแล้วก็จะเป็นศูนย์แลมเบต้าราชดำเนิน จะเป็น dealer หนึ่งของแลมเบต้านะครับ อยู่ใกล้ๆภูเขาทอง ตรงแยกราชดำเนิน แล้วก็ส่วน ของแต่งที่ทำเองก็อยู่ใน Facebook ที่ชื่อ New Lambretta by Pexo อันหนึ่งที่เป็นลูกค้าไทย แล้วก็จะเป็นแบบดีไซน์สำหรับลูกค้าต่างชาติก็จะใช้ชื่อว่า Lambretta Craft Craft เติม S ก็จะเป็น 2 เว็บไซต์ที่ไม่ใช่2เว็บไซต์2 Facebook ที่ไว้ทำสินค้าแล้วก็โปรโมทลงไปนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
มาสองท่านนี้พี่
ทำไมเป็นบรรยากาศนะไม่มีอะไรนะเก็บบรรยากาศนะ
นี่ แดงตามที่หนูบอกใช่ไหมแล้วก็สีแดงหนูนะ
ดูฝั่งนี้หน่อยไหม
ขอถามคำถามที่
เดินซะหน่อย
เข้าไปดูกางเกงยีนให้หน่อยนี่
ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันพี่จะได้ไป
นี่มาดู
กันโอเคไหมขอถามว่า Lambretta ของเราถือกำเนิดค่ะ เมื่อปีไหน
นี่นี่นี่
เอาเร็วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
สภาพเป็นไงครับ
ไม่ใช่ ให้แก้ตัว
สภาพเป็นไงครับ
ให้แก้ตัว
นี่แบบฟอก
อ่ะ
กิบริมแดงเนี่ยน่าจะริมนะ
ให้แก้ตัวเพราะพี่สาวบอกว่า
ต้องสูงกว่านั้นครับ
อ่ะอีกนิดนึง
หลังสงครามโลกครั้งที่สองนิดหน่อยอะ
อ๋อ
อุ้ย
กิบมากกิบมากงานนี้นะก็อันนี้เข้าท่ายนะ
ไม่เป็นไรนะพี่ไม่เป็นไร
อันนี้คือซื้อแล้วเราเปลี่ยนไซส์เนี่ยครับ
ใช่ครับเปลี่ยนไซส์ได้ครับ
ได้มีกี่ไซส์อ่ะข้างนอกก็คือเท่ากันอันนี้เท่ากันหมด
ตัวนี้ ใช่เปิดเท่ากันหมดเปลี่ยนภายในครับพี่
เปลี่ยนข้างในที่เป็นไซส์อย่างเดียว
ครับใช่ครับ
อ๋อใบอะไรฮะเนี่ย
ตัวนี้2950ครับ
นี่
ตัวนี้จะเป็นเหมือนงานชุบ part รถยนต์เลยก็คือต้องเตรียมผิวอะไรย่างอย่างนั้นเลยแล้วผ้าเนี่ยเป็นกำมะหยี่หนังกลับด้านในเนี่ย
อ๋อ นี่ ติดต่อได้ที่ไหนเนี่ยโมโตทวิส
ใช่มอเตอร์ทวิตครับพี่ สามารถ add friend ได้เลยครับพี่ add friend ได้เลย
นี่ โอ้แล้วถ้าเกิดใส่หน้ากากอันนี้อีกเนาะ
ใช่สีเงินสีเงินแบบ
มัน นี่พี่ว่านี้นิ่มไปหนาไปมันก็ไม่ไหวโอ้หนาไป
อันเนี้ย
อันนี้กำลังดีเว้ย หนาไปไม่ไหวเว้ย
เปิดไมค์ก่อน
นะ อันนี้ก็จะหนาไปมันก็จะตึงๆมือแต่
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่
ขอแจกต่อ
ถ้ากิ้ง
คนชอบ
อันนี้ขอแบบ
อันนี้จะดีกว่า ถ้าล้มอันนี้แม่งดีกว่าเยอะ
ฟังนิวตั้งแต่ช่วงแรกๆนิดนึงอยากจะสอบถามว่า
ถ้าขี่อันนี้ดีกว่า แต่ถ้าคิดจะล้มเลยให้ซื้อแบบนี้ เพราะว่า
ถ้าสนใจ
มือไม้ลง
อยากจะ
คือตัวนี้
ไปนี่มัน
สั่งจองแลมเบซ่าต้องเข้าไป
ผมใช้โรงงานที่ทำให้กับแบรนด์ยุโรปเลยครับพี่ก็คือ
นะฮะ
ที่ไหน
แบรนด์ชั้นนำที่ทำให้กับยุโรปเลยเป็นโรงงานเดียวกัน
อ่าฮะ
สั่ง
อ่า
อันนี้ออกแบบมาสไตล์แนว garage ก็คือสไตล์โรงรถสมัยดั้งเดิมที่
จองแล้วบอกว่ามาจากงาน ส่วนลดเท่าไหร่
original ที่เขาทำเนี่ยมันก็คือ
เป็นถุงมือช่าง
มาจากแนวสไตล์
ถุงมือช่างสมัยก่อน
สมัยก่อนเนี่ยก็คือทำรถเสร็จก็คือจะมีถุงมือออกมา
ของเราง่ายๆเลยค่ะ เราแบบง่าย
แล้วมันก็เลยเป็นแบบแฟชั่นขึ้นมาในสมัยนั้น
นะคะงั้นเดี๋ยว
ถุงมือช่างจะไม่มีตัวนี้
แล้วผมก็ ไม่มีครับอันนี้ผมเสริม
จะไม่มีกาดพวกนี้
เอาไว้ขี่มอไซค์
ทำการ
ไหม
แล้วนี่ก็
ตัวนี้เอาแบบให้ touch มือถือได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะคะ
อันนี้เป็นแนวโอ
ราคาเท่าไหร่เนี่ยราคาอะไร
ตัวนี้ จาก 2,250 ครับพี่เหลือ 1,650
lambretta.co.th แล้วถ้า สนใจ
อ๋อ
ตัวนี้ออกแบบมาแนว
ภายใน
old school ก็คือกลุ่มที่เป็น bubble
แล้วเราจะมีส่วนลดให้มูลค่าเท่าไหร่ยกมือค่ะ
ทรงสไตล์ bubble ของอเมริกันเนาะตัวนี้จะเป็นสไตล์นี้
อัน นี้จะไม่มีกาดมือนะคือแบบสไตล์แบบ
เท่าไหร่ มั่นใจ
อันนี้มัน
ใช่
ธรรมดาเลย
จะนุ่มๆเลยนะ
ตัวนี้จะนุ่มครับหนังเป็นหนังวัวอย่างดีครับตัวนี้หนังเหนียวนุ่มใช้ไปเลย3 ปีครับทนทานแน่นอน ตัวนี้จะออกแนว touring อันนี้ทำให้กลุ่ม touring
อ๋อนี่มีกากนี่เนี่ย
มีการ
แข็งเป๊กเลยเนี่ย
ครับผม
อันนี้นี่ตัวนี้เนี่ยทรงเหมือนเลดวิงเลยนะ
เลิศนะเขาบอกเขายืนฟัง โอเค
ใช่
จะบางหน่อยแต่
บาง
ยังไม่มีกาดแบบนี้
ใช่แต่ว่าผมทำซับนะครับเสริมเข้าไปให้มันกันระคายเคืองเพราะบางคนอาจจะไม่ชอบ การที่ต้องสัมผัสหนังแบบอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้หนังเพียวๆเลย
อันนี้
ผิวหนังเลยมันจะรู้สึกว่าหยาบบางทีบางคนก็จะชอบแบบ
หนังเพียวเลย
อ๋ออ๋อ
นี้ อันนี้เป็นกลุ่ม touring กลุ่มมา enduro
อ๋อ
ออกแนว street นิดนึงตัวนี้ นี่จะเป็นตัวท็อปของที่ร้านเลยของแบรนด์นะครับก็จะเป็น อันนี้รุ่นฮิวกิตตัวนี้จะเน้นเรื่องการระบายอากาศงานเนี้ยบครับ
โอ้โห หนังเจาะรูฉลุ
ใช่หนังฉลูรูนะฮะ
แล้วก็เดินได้อีก
เดินได้ด้วย
อันนี้ดูความยุ่งยากของการทำมัน
ใช่ความยุ่งยากมากอันนี้
เยอะนะ
ความ detail
มันมีดีไซน์
นี่นะ
เยอะมาก
และ detail
มันมี detail เยอะมาก อันนี้ต้องแบบ
ใช่พี่เดี๋ยวผมลองสวมให้ดูพี่เดี๋ยวลองสวมให้ดูเนาะประมาณนี้
เนี่ย 2,000 กว่าเนี่ยนะ
ตัวนี้ detail คือจุกๆเลยเพราะว่า
เพื่อได้แต่ละอันนะ
อันนี้คือกาดนะครับ
นี่
อันนี้ออกแบบมาเนี่ยจะจมลึกถึงง่ามมือเลย เพราะว่าถ้าเรากำแฮนด์เนี่ยตัวนี้มันจะต้องจม ถ้ามันล้างปุ๊บเนี่ยไอเนี่ยมันจะรู้สึกว่ากำแฮนด์ไม่สนิท
ใช่ครับ มันจะ
อ๋อ
มันจะเมื่อยมือมันจะตึง
ตึงมันจะตึง
อันเนี้ยช่วยเรื่องของการกำแฮนด์แล้วก็ลดการเมื่อยล้า อันนี้การกระแทก
การกระแทกการ
นี่การกระแทกหินกระเด็นนะ
ใช่การกระแทก ครับผม แล้วก็เนี่ยครับโคนมือเวลาสไลด์ลงพื้นอย่างเงี้ย แล้วถึงขนาดนั้นนะ
นี่
อันนี้เหมือนกันเนี่ย
เออ ใช่ใช่
นี่ ซื้อมาเนี่ยบอกปลอดภัยได้เลยนะ
อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอน
คือทำเผื่อไว้ ไม่ใช้ดีที่สุด
เผื่อไว้ก่อน
ตัวก็ไม่เจ็บรถก็ไม่พังแต่มีไว้แล้วมันคือความปลอดภัย
ใช่เนี่ย ใช่เนี่ยครับเท่มาก
ใช่ใช่
นอกจากความปลอดภัยแล้วก็เสริมลุคด้วย
สวยแล้วก็สวยงามด้วย
อ่า สวยสวยสวย
แนะนำว่า
หนังเนี่ยใช้ตัวดีครับเนี่ย
มาซื้อไปใช้แต่อย่าไปใช้ในฟังก์ชัน อื่นเลย ใช้ฟังก์ชันในการขับรถหมดแล้ว
แนะนำหน่อยติดต่อยังไงติดต่อไง
แนะนำหน่อย
ครับผม
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ก็ร้านนะครับอยู่2สาขามี2ที่นะครับ ก็อยู่ที่เพชรเกษม 48/1 ครับ เพชรเกษม 48/1 แล้วก็ที่ระยองครับผม
เอาเหรอ
ครับระยองอยู่หาดแม่ลำพึงครับผม
อ้าว
เบอร์โทร
ครับ เบอร์โทร 0969328169 ครับ ติดต่อได้ครับที่โมโตทวิตครับผม .com
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะพี่
ขอบคุณครับ
ถ้าคนต่ำกว่า35เนี่ยจะไม่เคยเห็นแล้วนะ
นี่กันจัง อันนี้นี่
อันนี้เป็นของคาดเป็นของข้าวเทค
ไม่มีแจกนะครับ
CX3 นี่แจกนะครับน้ำมันเครื่อง
ไม่มีแจกนะต้องซื้อเติมน้ำมันแล้วปั๊มไว้
ใช่
ปั๊มบัตรไปเรื่อยๆ
ถ้าของแท้เนี่ยจะมีตาตรงนี้นะตาคาวเทคนะ
โอ้โห
ครับผม นี่อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าแนววินเทจ นี่อันนี้บ้างอันนี้บ้างอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าแนววินเทจนะ
อเมริกาแล้วก็พวกเสื้อ
อ่า
อ่า
หลากหลายเลย
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ปกติประจำอยู่ตึกแดงชั้น3 ครับ
ตึกแดงชั้น 3นะฮะ
ล็อก 3B106 ครับ
ล็อก 3 B 106นะใครสนใจงานนี้ไม่ได้มาตามไม่ทันตามไปดูกันได้นะครับ
มี IG ติดตามได้
มีไอจีด้วยไหมครับชื่ออะไรครับ
ไฮเซนเบิร์ก VTG ครับ
โอเคได้ครับยังไงก็ไปดูที่ตึกแดงนะถ้าใครไม่มางานนี้นะครับ
นี่ ต้องติวต่อ
นี่อันนี้ก็เป็น
อีโกหก
เรามี
ของเล่นนะของอ c เซสซอรี่ อันนี้ ET
ทางเขาอะมี
เอานี่มีขายครับแผ่นแป๊บ โอ้โห เอกสารไม่แค่สัมปทานมิตรนะ
อันนี้
โอ้ย
ไฮเก้นตัวนี้ 490,000นี่ตัวนี้ไฮเก้น 490,000ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อหนึ่งที่เป็นสกูตเตอร์นะครับ
ให้ผมเคยเห็นเสนาหอยขี่อ่ะ
ตัวนี้หายากมาก ตัวนี้ถ้าจบงานวิ่งได้เนี่ยก็น้อยคันที่จะมีนะครับ
อ้าว ข้างหลังก็เป็นมีแกลเลอรี่ด้วยนะ จัดทุกมุมจริงๆนะครับ
ก็จะมีรถเก่ามาโชว์นะ
อันนี้นี่คือตัวเล็กหมดเลยนะนี่
อันนี้เป็นเวสป้า
เฮ้ยนี่ดูท้ายคันนี้นี่ตัวธรรมดาหรือตัวเล็กธรรมดานะ
นี่ตัว64ธรรมดานี้ขัดสีนะอันนี้
อันนี้ปั่นสีถึงเนื้อเลยนะแล้วก็พ่นเคลือบไว้
แล้วก็นี่ตัวใหม่ อันนี้คือแรมใหม่ที่มาโชว์ขายในตอนนี้ แล้วก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่ ที่มาโชว์นะฮะ เนี่ยมาหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นเวสป้าแรมเมต้า แล้วก็สกูตเตอร์ของแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นก็มากันหมดเลยทั้งเก่าทั้งใหม่
เพียบเพียบมาได้มาได้ครับถือว่าเป็นการรวมกัน สนุกสนุก
ไหนวะเนี่ยตัวใหม่ตัวขายแล้วเนี่ย
นี่ตัวนี้ดูสวยหรูนะให้สีรถสีเบาะสวยๆนะ จัดว่าสวย350คันนี้350เลยอ่ะ
ใช่
โอ้ยงี้บิ๊กสกูตเตอร์350มันก็ อันนี้ก็มีส่วนที่จะมาแชร์ตลาดนะเพราะว่าคนที่ชอบความคลาสสิกอ่ะ มันต้องมาทรงนี้นะ โอ้เยอะเยอะ
คนที่พิมพ์ลวดลายที่สวยขนาดนี้เพราะฉะนั้นขอ
มานี่เป็นตัวขายใหม่
ตัวขายใหม่ลูกค้าคนละกลุ่ม 300ถูกไหมคนละแบบแต่แค่ซีซีเท่ากันเองคนแม่งชอบ
เอาอยากได้อย่างงี้อยากอันนี้แม่งไม่แรงไงได้อย่างงี้แรงๆไง
ไม่ก็เป็น
นะฮะและทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศของงาน
The Scooter Fest ครั้งที่5นะ
ในวัน นี้นะครับ ครับครั้งที่5ของปีนี้จบแล้ว
ครับ
ปีหน้าฟ้าใหม่ว่ากันใหม่มีที่ไหนบ้าง
ครับ
อยู่ทางเหนือก็ได้รวมอยู่อีสานอยู่ใต้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้รวมรวมถึง
ครับ
พวกเราด้วยที่อยู่กรุงเทพนะครับก็จะได้เจอกันส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรก็เราติดตาม
ครับ ครั้งที่6 7 8 9 10ของปีหน้าจะจัดที่ไหนเดี๋ยวก็รอดูนะครับรอติดตามข่าวกันนะฮะตอนนี้
ว่ากันไปว่ากันไปนะครับ โอเค วันนี้ ก็ชมเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
ครับ
ขอบคุณทุกข้อความนะครับความสนุกสนานเหล่านี้เราก็ จะพยายามหามาให้ดูเยอะนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ